สวัสดีครับกลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจกันในวงการลูกทุ่งกับที่นี่ลูกทุ่งครับแอนอรดีประกาศงานแต่งงานชาวเน็ตดราม่าการ์ดไร้ชื่อพ่อแม่แอนอรดีประกาศแต่งงานชาวเน็ตดราม่าการ์ดไร้ชื่อพ่อแม่ความรักหวานล้นจนกระทั่งประกาศข่าวดีแจกการ์ดแต่งงานเชิญชวนแขกผู้มีเกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานรักในงานวิวาห์ที่กำลังจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่หอประชุมกาญจนาภิเษกให้กับคู่บ่าวสาวแอนอรดีทำเอาแฟนๆใจฟูแห่เข้ามาแสดงความยินดีครับงานนี้แอนอรดีได้โพสต์รูปพรีเวดดิ้งลงเฟซบุ๊กส่วนตัวพร้อมข้อความว่าเพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ Welcome to Wedding ขอเรียนเชิญร่วมงานแต่งงานของเราสองคนขออนุญาตใช้พื้นที่นี้เรียนเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดีและเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเราในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยขอนแก่นต้องขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตนเองและขอใช้พื้นที่โซเชียลเป็นสื่อกลางแทนคำเชิญด้วยนะคะท่ามกลางความยินดีจากแฟนคลับหมอลำได้เกิดดราม่าขึ้นเมื่อมีชาวเน็ตเข้ามายินดีด้วยประโยคที่ว่ายินดีด้วยจ้าแต่การ์ดไม่มีชื่อพ่อแม่หรือคะเรียกว่าทำเอาหลายๆคนอึ้งไปตามๆกันทางที่นี่ลูกทุ่งขอแสดงความยินดีกับคุณบอยศิริชัยและแอนอรดีด้วยนะครับยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายด้วยกันแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ